โลกสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ ถึงอิริยาบถของสมเด็จโตปางจับยามสามตานะครับ ว่าถึงความเป็นมาของปางนี้รูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยพบเห็นในวัดอื่นนะครับ วัดอื่นก็จะนั่งสมาธินั่งการเทศ หลวงพ่อครับปางนี้มีความเป็นอย่างมาอย่างไงครับ ลักษณะนี้
ปางนี้เป็นปางจับยามสามตาหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าปางหมอดู
ปางหมอดู
ปางหมอดูเหตุที่สร้างองค์นี้ขึ้นมาเพราะว่าคุณเจ้าชวดโล่ ท่านได้ขอความเมตตาเจ้าพระคุณสมเด็จตอนที่เจ้าพระคุณสมเด็จดูที่ให้ยาชวดโลสร้างวัดตรงนี้ไปนั่งจับยามสามตา เจ้าชวดโลเนี่ยชอบอิริยาบถนี้ เมื่อมาเทศเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จมาเทศฉลองวัดให้ แล้วก็ยาชวดโลก็เลยขออนุญาตหล่อรูปเหมือนของท่านในอิริยาบถจับยามสามตาเจ้าพระคุณสมเด็จก็เมตตามาเป็นประธานหล่อให้
ครับ
เราแล้วความ ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มากเราจะสังเกตได้ว่าคนที่นี่จะมาขออะไรที่ไม่เกินบุญบันดาล ก็ช่างค่อนจะประสบความสำเร็จเป็นส่วนหลัก
ครับ
แล้วก็พิธีบุญญาภินิหารของท่านอีกประการหนึ่งก็คือ ท่านเนี่ยเคยมีขโมยมาลักหลายครั้ง
เดี๋ยวก่อนคือแต่เมื่อกี้ที่ผมถามว่าไม่เคยหายแต่มีเคยขโมยมาลักหลายครั้ง
มีขโมยมาลักหลายครั้ง
อย่างไงครับพระอาจารย์
อย่างกันในอุโบสถนะมีถึง2 ครั้งอุโบสถหลังเก่าที่อาตมาตอนที่อาตมามาอยู่ใหม่ๆสมัยนั้น
ตอนที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ ครับ ครับ
มีโจรมาขโมยพระโมคคัลลาสารีบุตรเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ครับ
ตอนนั้น รูปเจ้าพระคุณสมเด็จจะอยู่ในนั้น
ครับ
ผลปรากฏว่าเอาไปได้
ครับ
เอาไปได้โมคคัลลาสารีบุตร รัตนโกสินทร์ตอนต้นเอาไปได้แต่เจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยเอาออกมาแค่กลางโบสถ์
ยกไม่ขึ้นหรือยังไง
มันไม่ได้ยังไงก็ไม่ทราบเช้าไปเปิดประตูโบสถ์เปิดก็ไปดู
ครับ ครับ
อ้าวเจ้าพระคุณสมเด็จใครยกมากลางโบสถ์โมคคัลลาสารีบุตรหายไปแล้ว
ครับ
นี่พินิหาร
ครับลักษณะนี้คือกำลังจับยามสามตาเพื่อจะดูที่สร้างวัดยังไงครับ
ก็ดูที่ว่าคุณยชวดโลเนี่ยยชวดโลมีที่มากมีที่เป็นร้อยไร่
ครับ
ทำนาต้องทำด้วยช้างมีข้าทาสบริวาร
เฮ้ยเดี๋ยว โทษโลทำนาด้วยช้างควายไม่พอ
ทำ ไม่พอที่นั่นเป็นร้อยไร่
ครับ
ในตลาดเนี่ยตลาดอ่างทองที่ยชวดโลเท่านั้น
ครับผม
ที่ยชวดโลเท่านั้น
ทวดโลนี้เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ครับวัดนี้ก็คือชื่อวัดโลเป็นวัดที่สมเด็จโต
คือวัด ใช่
ครับผม
วัดโลแต่มาต่อสุทธาวาสทีหลังแต่แรกชื่อวัดใหญ่โล
ครับ วัดเยโล
จ้ะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนชื่อวัดนี้ตอนไหนครับ
เรามาเปลี่ยนเนื้ออาตมาก็ไม่ได้แน่ใจเพราะว่าไม่มีบันทึกไว้เพราะอาตมามาอยู่นี่ก็เป็นวัดโลสุทธาวาสแล้ว
ครับ ครับก็
แต่ในสมัยโบราณนั่นนะสมัยพ่อโยมพ่อโยมแม่เคยเล่าให้ฟังว่าเรียกว่าวัดใหญ่โลใหญ่แลม
วัดเยโลเยเลม
วัดยายแลมอยู่วัดสนามชัย
วัดสนามชัยชื่อวัดยายแลม
พี่น้องกันเป็นยะโลเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้น
ครับผม ครับผม พระเจ้าครับตรงนี้เป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ญาติโยมได้ใช้เอา
อันนี้ถ้าพูดกันแล้วมันเป็นเรื่องยาวต้องใช้เวลา
ครับ
ที่ตรงนี้เป็นบ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็โดยเฉพาะเอาเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นเนี่ยก็อยู่ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวท่านเมตตาดูที่ตรงนี้ว่าตรงนี้เหมาะกับที่จะทำบ่อน้ำมนต์
ครับ ครับ
แล้วท่านก็จองจานอักขระไว้ให้ลายมือท่านยังอยู่ตรงนั้น
นี่ในมือหลวงปู่ทิมวัดพระอาวัด
วัดพระขาว
วัดพระขาว
บางบาลอยุธยา
บางบานนะครับ
ต้องเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมา
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์อาตมาแต่ว่าที่ตอนนี้ตรงนี้จริงๆถ้าจะเล่าแล้วเนี่ยมันเมื่อกี้เล่าไปแล้วมันใช้เวลานะ
อันสักนิดหนึ่งครับพระอาจารย์
คือที่ตรงนี้เป็นที่นอนมรณภาพของอดีตเจ้าวาด
ครับ
องค์ก่อนอาตมาภาพหลวงพ่อพระธิการสุขสักโก
ครับผม
หลวงพ่อองค์นี้ท่านมีบุญญาฤทธิ์มากมีบุญญาที่
มันคือขลังเลย
ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ท่านรู้วาระการดับจิต
รู้วันตาย
ท่าน รู้วันตายขณะที่ท่านยังสุขภาพดีๆอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านบอกว่าท่านเรียกฉันว่าไพฑูรย์ วันนี้หลวงปู่จะไปแล้วนะ
แต่ขนาดที่แข็งๆคุยอย่างหลวงพ่อคุยกับผมเนี่ย
ก็คุยอย่างเงี้ยก็คุยสุขภาพอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อายุได้75
ครับ
หลวงปู่จะไปแล้วนะบอกโหหลวงปู่พูดแจ๋วแจ๋วตายก็ดีสิ
เรา
เราก็คือจะแย่ได้เพราะสนิทองค์เดียว
ครับ
ท่านเป็นพระที่เคร่งขลังแล้วจะไม่ค่อยพูด
ครับ
ท่านก็บอกว่าไปจริงๆหลวงปู่จะไปวันนี้แหละ
บอกแล้วย้ำด้วยว่าจะไปจริงๆ
ไปจริงๆ
ครับ
แต่ก็เลยว่าไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดว่าหลวงปู่ก็คงจะพูด
ครับ
ไปเล่นๆ แต่พอตกเย็นขึ้นมาตาท่านลอยๆ
อ่า
ตาท่านลอยๆเมื่อ แล้วก็คือคนจะหมดอายุเนี่ยตาจะตก
ครับ
หน้าจะหม่นหน้าจะดำเหงื่อจะออกทางรักแร้
ครับ
จิตใจจะกระวนกระวายรู้สึกหลวงปู่กระสับกระส่ายชับกลวันนั้นตอนเย็น
ครับ
ก็ฉันก็เลยว่าพอตกกลางคืนก็เอาพระที่วัดมาเนี่ย เอาพระที่วัดมาเอาธูปเทียนแพมาขอเข้ามา มาขอเข้ามาว่าหากเราจะล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่ออดีตเจ้าว่าต่อหลวงพ่อเจ้าวาดเผื่อท่านเป็นอะไรจริงๆเราจะได้ขออภัยซะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
อ่า
พอมืดมาขอเข้ามาแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็ หลวงปู่ก็เล่าท่านจะชอบเล่าเรื่องพระเจ้า10 ชาติ
ครับ
เล่าไปได้อาตมาก็จำไม่ได้ถึงชาติแต่ชาติที่สาม ชาติที่สามมันก็เที่ยงคืนแล้ว อาตมาก็บอกหลวงปู่อีก7 ชาติไว้ต่อพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ
ก็แย่ท่าน
ครับ
ผมไปแล้วเที่ยงคืนแล้วแต่ว่าให้เด็กมาเฝ้าไว้ไม่ไว้ใจเพราะว่าอาการหลวงปู่เหมือนคนหมดอายุ
ครับ
เหมือนคนหมดบุญ
เหมือนคนหมดอายุ
จ้ะ ตาจะหม่น
ครับ
ตาจะตกหนังตาจะตก
ครับ
ก็ไปแล้วก็พอดี พอตีสองท่านให้เด็กไปตาม ให้เด็กไปตามบอกไปตามไพฑูรย์มาให้หน่อย ไปตามไพฑูรย์มาอาตมาก็มาก็บอกไพฑูรย์ไปจุดธูปบอกย่าโชติโลย่าสมบุญหลวงพ่อเจียมนะ ว่าหลวงปู่ขอที่นอนตายตรงเนี้ย
อ่า
อยู่วัดโลมา45 ปีหลวงปู่ขอนอนตายตรงนี้อย่าเอาหลวงปู่ไปไหนนะหลวงปู่ขอตายตรงนี้
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็อาตมาก็ไปจุดธูปกลับมาเสร็จแล้วให้มาไหว้สมเด็จโตสมเด็จโตตอนนั้นจะอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ไปไหว้สมเด็จโตขอสมเด็จโตนอนตายตรงนี้
ครับ
ท่านก็บอกให้ผมบอกให้อาตมาบอกนะ
ครับ
นอนตายตรงนี้เสร็จแล้วอาตมาจุดธูปเสร็จแล้วก็มาหาท่านท่านก็ทวารเปิด อุจจาระปัสสาวะออกมานิดหนึ่งแล้วร้องอุ้ย บอกไม่เป็นไรหลวงปู่เดี๋ยวผมจัดการเองก็เช็ดตูดเช็ดก้นเช็ดอะไรให้ท่านเรียบร้อยก็ ท่านก็บอกว่าไพฑูรย์ ตอนนี้สิ่งที่ห่วงอยู่อย่างเดียวว่าห่วงว่าไพฑูรย์ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาด ถ้าหลวงปู่เป็นอะไรไปเนี่ยหลวงปู่ยังไม่ไปไหนหรอก จะให้ท่านเป็นเจ้าวาดก่อนแล้วหลวงปู่ถึงจะไป บอกโอ้หลวงปู่ ผมมาบวชมาไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะผมบวชมาแก้บน7 วันเท่านั้น
อ่ะพระอาจารย์บวชแก้บนจริงๆเหรอ
แก้บนจริงๆ7 วัน
บวชไปบนอะไรไว้บนไม่ถูกทหารหรือบนใครป่วย
บนแม่เขาไปบนไว้
ครับ
ว่าตอนนั้นอายุ35มีเรื่องมีราวตีรันฟันแทงกันเรื่อย
คนอ่างทองดุอยู่แล้ว
เขาบอกว่าลูกแกบอกกับโยมแม่นะหมอดูเขาดูว่าลูกแก ปีนี้ไม่ติดคุกก็ตายโหง
ครับแค่นั้นเองมีสองทางเลือก
มี เขาบอกว่ามีสองทางเลือกแต่ถ้าจะรอดให้ไปบวชสัก7 วัน
ครับ
แม่ก็โกหกแม่ไม่ได้บอกเราเราบอกโกหกบอกแม่บนอะไรไว้กันไม่รู้มาบวชแก้บนให้แม่หน่อย ก็มาบวชแก้บนให้ที่นี่
พอครบ7 วันจะสึกไหมครับพระ
อาจารย์7 วันมาผูกพันกับหลวงปู่เจ้าวาดพอหลวงปู่เจ้าวาดท่านพิการ
ครับ
ขาท่านเสียไปข้างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไม่มีคนดูแลท่านก็เลยหาสำรับกับข้าวอะไรต่ออะไรต่างๆมาถวายท่านมาปฏิบัติท่านหลวงปู่ขาดคนดูแล
ครับ ครับ
ก็เลยอยู่ไปอีกหน่อยนะว่าผัดไปว่าอยู่ไปอีกหน่อยอยู่ไปสักได้เดือนก็ผัดมาเรื่อยจนถึงเข้าพรรษา
ครับ
เข้าพรรษาบอกมาตอนบวชหนุ่มๆเราไม่ได้พรรษามาบวชครั้งนี้เอาพรรษาให้ได้พรรษาซะหน่อย
เอาซะหน่อย ครับ
ไหนๆก็ปลงผมแล้ว
ครับ
ก็อยู่มาได้
พอ
เรื่อย
พอพรรษาเดียวไม่สึกอีก
ๆไม่สึกอีกก็เป็นห่วงหลวงปู่เป็นห่วงวัด
เอาเป็นห่วงปู่หลวงหัววัด
ห่วงวัดพอได้พรรษาเดียวเนี่ยหลวงปู่ไปประกาศบนศาลาเลยว่าต่อแต่นี้ไปจะให้พระไพฑูรย์เนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าวาดมีอะไรไม่ต้องมาหาอาตมาไปหาพระไพฑูรย์อ้าวเราว่างานเข้าแล้ว เราจะสึกสักหน่อยไม่ได้สึกซะแล้ว
หลวงพ่อครับระหว่างนี้มีแวะวอกว่าจะสึกนะ
ก็มีคิดอยากจะสึกเหมือนกันแต่ว่าหลังจากคิดจะสึกนะก็คือหลังจากเจ้าวาดหลวงปู่เจ้าวาดมรณภาพแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าอะไรก็เราต่อว่า เมื่อท่าน ทวารเปิดเนี่ย ท่านก็บอกว่าไพฑูรย์กลัวห่วงไพฑูรย์ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดเอาหลวงปู่เดี๋ยวผมก็สึกแล้วหลวงปู่เป็นอะไรผมก็สึกแล้ว
ครับ
ไม่ต้องห่วงผมหรอกผมมันจะไม่บอกหลวงปู่จะไม่ไปไหนหรอก ถ้าตายแล้วหลวงปู่วิญญาณหลวงปู่ก็จะอยู่วนเวียนอยู่ในวัดนี่แหละจนฝ่าท่านจะไม่ได้เป็นเจ้าวาด
ครับ ครับ
แล้วท่านก็บอกแล้วคำสุดท้ายท่านบอกไพฑูรย์หลวงปู่ไปก่อนนะท่านหลับไปในอ้อมกอด
แค่บอกลาเลย
บอกลาหลวงปู่ไปก่อนนะลูกนะ
ครับ
แล้วก็หลับในอ้อมกอดในตรงเนี้ยเตียงอยู่ตรงเนี้ย
ครับ พูดแล้วขนลุกเลยครับแล้วพระทุกวัดได้ทางวัดได้ขอขมาหมด
ขอเข้ามาหมด อาตมามาคิดว่าไม่ได้เราต้องว่าหลวงปู่เขามั่งอะ
เออ
สมภารเจ้าวัดไม่มีมาดูไม่ถูกนินทาไม่ใช่แต่ฟ้าผ่าหมด
เออ
มันต้องเราต้องนินทาหลวงปู่เขามั่งอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็มาขอเข้ามาเขาตอนเป็นนดี
ครับ
ตายแล้วจะรู้ไม่รู้เราก็ไม่รู้
แต่เนี่ยนะครับเป็นปรัชญาชีวิตเลยนะครับถ้าใครแก่หรือเราไปขอขมาไว้ก่อนเลย
ขอเข้ามาก่อนเลย
ครับ
ขอให้ท่านให้อโหสิกันอโหสิกรรมกันตั้งแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่
ครับ ไปอโหสิกรรมตอนตายแล้วเปล่าประโยชน์
เราก็ไม่รู้ท่านจะอโหสิกรรมเปล่าไม่รู้ท่านไม่ได้สาธุท่านไม่ได้รับว่าอามาพันเต
ครับผม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เอาวันนั้นหลวงปู่รับอามะพันเต
สาธุสาธุสาธุท่านว่าสาธุสาธุ
อีกกี่ปีถึงได้เป็นเจ้าอาวาสครับ
ฮะ
พอหลวงปู่ตายแล้วอีกกี่ปีได้เป็นเจ้าวาด
ก็ พอหลวงปู่มรณภาพวันนั้นเขาก็ตั้งพอเย็นเพราะว่ากฎหมายของมหาเถรสมาคมว่าเมื่อเจ้าวาดมรณภาพจะต้องตั้งรักษาการภายในวันนั้นเพื่อวัดก็จะได้ไม่ว่างเจ้าวาด
ครับ ครับ
ก็เย็นขึ้นมา ท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อ พระมหาธิรังกูลในอดีตนะ
ครับ
เลขานุการเจ้าหน้าที่จังหวัดก็มาตั้ง อาตมาเป็นรักษาการเจ้าอาวาสในวันนั้น
ครับ แล้วก็ลงแสดงว่ายังไม่ได้เป็นเจ้าวาดตอนนั้น
ยังไม่ได้เป็นก็ยังไม่ครบ5 พรรษา
ครับ
มาอยู่รักษาการมีอีก2 พรรษาถึงจะครบ5 พรรษาเพราะพระจะตั้งเจ้าวาดได้ต้อง5 พรรษา
ครับแสดงว่าหลวงปู่ตายวิญญาณไม่ได้ไปไหน
ก็พอตั้งเจ้าวาดปุ๊บฉันก็เผาหลวงปู่ปั๊บเหมือนกันหลวงปู่ได้หมดห่วงในเรื่องสังขาร
หลังจากนั้นอีก3 ปีถึงเผาหลวงปู่
แต่เก็บไว้3 ปี
ครับผม
เก็บไว้3 ปีแล้วสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดอะไรไหม3 ปีดอกบัวที่ใส่ในพนมมือว่าไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยว
ไม่เปื่อยไม่เหี่ยวแล้วร่างสังขารไม่เปื่อยเหมือนคนหลับสนิทเฉยๆ3 ปี เสียดายว่าถ่ายรูปไว้แล้วก็น้ำมันท่วมแต่มาหายไปไหนหมดไม่รู้
ครับ เราไม่มีโครงการที่จะเก็บร่างหลวงปู่ไว้
เพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้เป็นเกจิ หลวงปู่เป็นพระตรง
ไม่ได้เป็นเกจิ
แต่เพราะว่าอะไรที่มันก็ตามทีที่มันถูกต้องจะไม่ค่อยถูกใจ
ครับผม
อะไรที่มันถูกใจจะไม่ค่อยถูกต้องหลวงปู่จึงไม่ค่อยมีคนถูกใจเพราะหลวงปู่ยึดความถูกต้องเป็นหลัก
ครับ แต่นี้ครับพอรับตำแหน่งเจ้าวาดงานเยอะแน่นอน
ก็พัฒนาวัดโอ้โห
ทำอะไรบ้างครับหลวงพ่อเอา
บอกไม่ถูกเลยไล่ลำดับทุกอย่างในวัดเนี่ยเกือบทั้งหมดที่ไม่ได้ทำท่านจะไม่มีเลย ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ทำทุกอย่าง
เริ่มทำมาตั้งแต่ปีไหนครับหลวงพ่อ
เริ่มทำตั้งแต่บวชได้พรรษาที่2สร้างศาลาอเนกประสงค์ให้หลวงปู่เจ้าวาด
ครับ
ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดแต่เป็นผู้ดำเนินการสร้างให้หลวงปู่เจ้าวาดหลวงปู่บอกว่ามีเงินอยู่20,000จะสร้างได้เหรอ ศาลาหลังหนึ่ง
ครับ
บอกหลวงปู่ถ้าไว้ใจผมไปเบิกเงินมาให้ผม
ครับ
ถ้าเชื่อใจผม
ครับ
เบิกมา 20,000แล้วก็มีคนกรรมการเขาก็ว่าฉัน
ครับ
เขาว่าโถเพิ่งจะบวชจะมาทำศาลาบอก10 ปีตายก่อนพอดี
ครับ
อาตมาบอกอาโยมจะรีบตายไปไหนแล้ว
อ่า
เดี๋ยวมาดูให้เสร็จก่อนสิ
ครับ
อาตมาทำสร้าง9 เดือน
เสร็จ
3 ล้าน
ครับ
เสร็จ
ทำไมคนกล้าทำกับพระใหม่ พระบวชใหม่พรรษาน้อย
ก็ไม่รู้มันก็โดยบารมีสมเด็จโตมั้ง
นี่นะครับ
บารมีสมเด็จโต
ครับผม
เพราะจะทำอะไรฉันจะบอกเจ้าพระคุณสมเด็จตลอด
อธิษฐานจิตบอก
อธิษฐานจิตบอกขอให้ประสบความสำเร็จอย่าได้ติดอย่าได้ขัดอย่าได้ขัดข้องด้วยสิ่งหนึ่งประการใดอย่าได้มีปัญหาอุปสรรค
ครับ ครับ ครับ
และทุกอย่างที่ดำเนินการมาไม่มีอะไรเลยที่สร้างไม่เสร็จ30 พรรษาในพรรษาเนี้ยพรรษาที่ผ่านมาเนี่ย30 พรรษาพอดี
ไม่เคยมีอะไรที่สร้างไม่เสร็จ
ไม่เคยมีจะทำอะไรก็แล้วแต่โครงการอะไรก็ทุกโครงการ ไม่มีคำว่าไม่เสร็จไม่มี
ถ้ามาขออธิษฐานจิตขอหลวงปู่
อธิษฐานจิตสวดมนต์ไหว้พระวันนี้เป็นที่ห้องธรรมวัดเช้าธรรมวัดเย็นอยู่แล้ว
ครับผมอ่ะเตรียมน้ำมนต์ให้ญาติโยมเลยไม่ต้องรอยังไงนี่
มาต้องในกรอกในนี้นะไม่ใช่เอาน้ำเปล่ามากรอกในกรอกพระจะกรอกน้ำในนี้นะ
พระกรอกน้ำในนี่ให้
พระกรอกน้ำในนี้
แล้วน้ำในนั้นมาจากไหนครับพระอาจารย์
น้ำนั้นก็น้ำเอามาจากน้ำประปาที่กรองแล้วแล้วก็มาเจริญพระพุทธมนต์ในนี้
ครับ ครับข้างในฝังแผ่นอะไรไว้ครับพระอาจารย์
ฝังแผ่นยันชินบัญชร
เอายันชินบัญชรใส่ไว้ในนั้น
ใส่ไว้ในนั้น
ครับพระอาจารย์ทำไมคนเชื่อว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ก็อันนี้อาตมาก็ตอบไม่ได้แต่ทุกคนไปใช้แล้วยังเมื่อวานยังมีเด็กมาเล่าให้ฟังบอก มีปัญหากับสามี แล้วก็เอาน้ำมนต์นี้ไปเอาไปอาบหลังอาบน้ำเสร็จแล้วก็อาบน้ำสุดท้าย
ครับ
บอกทุกอย่างดีดีเกินคาดดีทุกอย่างดีแล้วคนที่ปวดแถววัดไผ่ล้อมปวดแข้งปวดขาเอาไปทาขาเอาไปทาอะไรเอาไปลูบขาลูบอะไรเขาก็หายอันนี้เป็นความเชื่อนะโยมนะ
เป็นความเชื่อที่หลายคนเชื่อแล้วมีได้ผลจริง
เป็น นี่เป็นความเชื่อที่เขาเล่าให้ฟังนะอาตมาก็ไม่ได้ถามอะไรหรอก
ครับผม ที่สำคัญคือมารับฟรี
มารับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วแต่ใครจะสตาร์ทำ
ทำมาได้ไม่ทำก็ได้ทำให้โยมและทำให้โยมไว้
ครับ
ช่วยให้โยมมีสุข
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวย้อนไปตรงอาคารที่กำลังสร้างนี้ใช้ทุนเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะเพราะว่าเราทำเอง ไม่ได้เหมาเขาเราจึงกำหนดไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่แต่หมดไปแล้วตอนนี้9 ล้าน4 ชั้น ชั้นที่4เทพื้นไปมา2 วันเนี่ย
ครับอาจารย์ครับทำเองแล้วจะมีมาตรฐาน
มีวิศวกรคุมมีโฟร์แมน
มี
เราจ้างวิศวกรมามี2 คนนะวิศวกร
ครับ
2 คนมีโฟร์แมนคุมงานอีกคนหนึ่ง
ครับ
แต่เราเป็นองค์คนออกค่าใช้จ่ายเองอะไรเองหมด
ครับ
ซื้อของเองอะไรเองซื้อเองวัสดุก่อสร้างซื้อเองหมด
ซื้อเองทำเองประหยัดไปเยอะไหมครับอาจารย์
โอ้เยอะมาก
ถ้าจ้างเขาอื่นเหมานี่โดน50แน่
โดน50แน่
ครับ
ไม่เพราะว่าเขาต้องเผื่อ ของแพงเผื่
ครับ
อของแพงเผื่อชำรุดแรงงานแพงวัสดุแพงเขาจะคิดบวกไว้เยอะ
แรงงานแพง ครับ ครับ
ค่าปัญหาที่จะตามมาอะไรเนี่ย
ครับ นี่นะครับพระ แล้วเราจะมาดูพระชุดนี้นะครับที่จะไปช่วยหลวงพ่อสร้างนะครับหลวงพ่อพระชุดนี้สร้างไว้ยังไงครับเดี๋ยวทบทวนอีกทีครับผม
ก็ สร้างเก็บไว้เฉยๆที่แรกว่าสร้างก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ในวาระอะไร เอาไว้ขาดเหลือเพื่อไว้เพื่อเหลือเพื่อขาดทำเตรียมไว้พูดง่ายๆว่าทำเตรียมไว้วัตถุประสงค์แรกก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่า
คือทำไว้อย่างนั้นแหละ
เรามีกำลังก็ทำไว้
ตอนนั้นไม่ได้ใช้ปัจจัยอะไร
ไม่ได้ใช้ปัจจัยอะไรเราถือว่าเรายังพอทำได้
ครับ
ก็เราก็สร้างไว้
ครับ นี่นะครับก็จะไปสมทบทุนสร้าง
กุฏิสงฆ์หรือว่าอาคารอเนกประสงค์
พระอาจารย์ครับค่าลำพังรองงบประมาณหรืออะไรนี้ไม่มีใครช่วยแน่
ก็ไม่รู้จะไปของงบประมาณจากใครเหมือนกัน
ครับผม
ก็ไม่รู้จะไปขอจากใคร
นี่นะครับหลวงพ่อบอกว่าไม่มีอะไรสร้างไม่เสร็จ
ไม่มี
อะไรอันไหนที่เคยในอดีตที่ใช้เวลานานที่สุด
อุโบสถ40 ล้านประมาณ7 ปี
7 ปี
มีทุนอยู่3 ล้าน นานที่สุด
อีก30 กว่าล้านไปหาที่ไหนครับ
ก็ญาติโยมศรัทธาญาติโยมและวัตถุมงคล
ครับผม
โยมบูชาวัตถุมงคลไปก็เอามาสร้างอุโบสถ
ครับผม นี่นะครับวัตถุมงคลชุดนี้นะครับจะไปช่วยสร้างศาลาอเนกประสงค์นะครับ40 ล้าน <laughs> ฟังแล้ว หลวงพ่อเหนื่อยใจไหมครับตัวเลขที่ในการก่อสร้างสูงๆอย่างนี้
ก็มั่นใจในเจ้าพระคุณสมเด็จนะ
ครับ
ก็รู้สึกเฉยๆ
ครับ นี่นะครับ
ก็ทุกอย่างก็ไปตามเป็นไปตามวาระ
ทุกอย่างเป็นไปตามวาระ
มาถึงเราจะทุกข์ล่วงหน้าไปทำไมเราว่าทุกข์มันไม่เสร็จไม่เสร็จแล้วเพื่อมันเสร็จเราก็ทุกข์ฟรีสิ
วางไว้นะครับทุกล่วงหน้าถ้าวันนั้นไอ้ล่วงหน้าเราไม่ทุกเราทุกฟรีเลย
ถ้าเราทุกข์ว่าโอ้โหมันไม่เสร็จอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็ทุกข์ไปสิ
ครับ
ต่อไปถึงเวลาแล้วมันเสร็จเราก็ทุกข์ฟรีไปสิ
<laughs> ทุกฟรีเสียใจฟรี
ใช่
กังวลฟรี
ทุกข์ก็ให้มันถึงเวลาทุกข์ให้ทุกข์
ถึงเวลาทุกข์ก็ทุกข์ถึงเวลาค่อยเสียใจ
ถึงเวลาเสียใจค่อยเสียใจอย่าไปเสียใจล่วงหน้าอย่าไปทุกข์ล่วงหน้า
ครับผม นอกจากโครงการก่อสร้างแล้วที่นี่มีการสงเคราะห์คนยังไงครับสำหรับคนตาย
คนตายที่นี่ก็จะเป็นที่เป็นโครงการฌาปนกิจสงเคราะห์วัดโล่ห์สุทธาวาสขอให้ตายมาอย่างเดียว
ฮะ
ขอให้ตายมาอย่างเดียว
ขอให้ตายมาอย่างเดียว
ใช่
<laughs> นี่นะครับ
ขอให้ตายมาอย่างเดียว
ขอให้ตายมาอย่างเดียว
ตายได้เสียใจได้แต่อย่าทุกข์ใจ
ครับผม
เพราะว่าคนจนน่ะ เขาต้องเสียใจและทุกข์ใจเวลาที่ญาติตาย
ครับ
แต่ว่าถ้าคนรวยนะเขาแค่เสียใจแต่เขาไม่ทุกข์ใจเพราะเขามีเงินทำศพ
ครับ
แต่ที่วัดเราบอกคุณเอาแค่ เสียใจพอไม่ต้องทุกข์ใจ
ครับ
ไม่มีเงินเราทำให้
ครับ
เสร็จบอกค่าถวายพระค่าตาหารทุกอย่างออกให้หมดค่าเผาศพค่าแก๊สเผาศพออกให้ทั้งหมดฟรีทั้งหมด
ครับพระอาจารย์ครับมีคนมาสนับสนุนโครงการพระอาจารย์หรือญาติโยมได้เงินจากญาติโยมนี่แหละ
ก็ได้เงินจากญาติโยมก็มาร่วมกันสงเคราะห์กันเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่เคยทำอะไรที่ไม่สำเร็จ พอโยมรู้เขาก็มาช่วยกันคนละพันคนละ500คนที่เขามีนะ
ครับ
คนที่เขามีก็คนละพันคนละหมื่นคนละ 500คนละ300คนละ10
ครับ
บาท20 บาทมันก็พอ
ครับ
แต่ละศพแต่ละศพเนี่ยถ้าจะวัดถ้าจะไม่ต้องชักทุนเลย
ครับ
เพียงแค่ให้เรากล้าทำ
ครับ
ให้เรากล้า
อาจารย์ครับให้ฟรีแล้วได้อะไรบางคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีเป้าแต่พระอาจารย์ให้ฟรีเลย
ให้ฟรีได้อะไรให้ทุกคนเขามีให้ทุกคนเขามีความสุข ให้เขาไม่ทุกข์
ครับ
แล้วเราก็สุขใจที่เราได้มีโอกาสให้เขาไม่ทุกข์ใจ
ครับ
เพราะว่าการทำศพเนี่ยมันก็ใช้ปัจจัย ประมาณศพธรรมดาที่เราทำเนี่ยก็ประมาณ 20,000 เศษ
ครับผม
แต่ว่าที่วัดจะจ่ายไปให้เนี่ยนะศพแต่ละศพเนี่ย
20,000 เศษ
พอวัดปีที่แล้วทำไปประมาณ40 ประสบ
40 กว่าศพ
40 ประสบเพราะเผาปีที่แล้วที่วัดเนี่ยเผาไป97 ศพ97 ศพเป็นศพฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาประมาณ40 ศพ40 เศษ
ครับ
จำตัวเลขไม่แม่นแต่ว่ารู้ว่าประมาณ40 เศษ
แต่50คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเสียเงินอีกครึ่งหนึ่งเราต้องสงเคราะห์
ใช่
ก็จะคนไม่มีขนาดไหนครับ
โอ้ไม่มีก็ไม่มีเงินจะตั้งซื้อโลงศพ
คนไม่มี ไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อโลงศพ
ใช่ เราจะมีโลงศพให้เนี่ยทุกวันเนี่ยถ้าใครตายที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องมาตายที่ไม่ต้องมาทำศพที่นี่หรอกต้องการโลงศพเราไปส่งให้ฟรีมีรถบริการส่งให้ฟรี หรือจะเอาศพไปจะตายจะโรงพยาบาลอ่างทองจะไปโพธิ์ทองแสวงหาวิเศษเราส่งฟรีไม่มีเงินมาบอกเราเราส่งฟรี
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะเรามีอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเราดูแลมูลนิธิปอเต็กตึงอยู่จุดเมือง
ครับเขาจะส่งศพให้ถึงบ้าน
ใช่เพราะรถมันรถ
สำหรับคนที่มารักษาที่อ่างทอง
ใช่
พระอาจารย์ทำมากี่ปีแล้ว
โอ้ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
คิดยังไงถึงทำโครงการนี้ครับ
ก็อยากช่วยเหลือ
ครับ
อยากช่วย
ครับ
คนที่มีทุกข์เพราะว่าเอาศพมาเนี่ย มาจาก อ่างทองเนี่ย ไปวิเศษเนี่ยถ้าเอาคนเป็นมาประมาณ200ถ้าศพไปก็ประมาณ500
ทำไมศพแพงกว่าคนเป็นเพราะคนไม่ค่อยสนคันคนกัน
อ้าว คนก็ไม่มีการต่อ
ครับ
แล้วไม่ใช่ที่อ่างทองนะกรุงเทพก็ไปรับ กรุงเทพก็ฟรีเขาให้ไม่มีเงิน
ถ้าเป็นคน อ่างทอง
ก็คนในภาคกลางนี่แหละ
ครับ
ในภาคกลางเลย
ครับ
ในภาคกลางเนี่ยเรารับส่งให้หมด ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียว
อ้าวทำไมหลวงพ่อทำนี้แล้วหลวงพ่อได้อะไร
ก็บอกแล้วได้ความสุข
นี่นะครับคือการสงเคราะห์นะครับใครบอกพระมัวแต่สร้างโบสถ์สร้างศาลา จริงๆแล้วโรงเรียนนี้หลวงพ่อสร้างก่อน
โรงเรียนนี้เขามีมาก่อนแล้ว
มีมาก่อนแล้ว
แต่ว่าเราสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษา
ครับ
เรื่องอาคารเรื่องอุปกรณ์การศึกษา
ครับ
อะไรก็ได้ขาดเสียแล้วก็สร้างพิพาทมอญว่าให้เป็นวิชาชีพของเด็กอีกคณะหนึ่ง
สำหรับคนที่สน
พิพาทมอญหลานย่าโล
ปีพ่อนอนอย่าละโลกตีฝีมือไหมครับ
โอ้โหไม่ถ้าระดับเดียวกันไม่กลัวใครเหมือนกันถ้าระดับเดียวกันนะ
ต้องอายุเท่ากันนะถ้าแก่กว่านี้ไม่ได้นะ
อายุเท่ากันนะ ใช่ ก็มีงานบ่อยมีงานเลย
ปีพาดก่อน
หลานย่าโล
ศิษย์ยาโลหลานยาโลเนี่ยคืนละเท่าไหร่ครับ
คืนละเวลาละประมาณ 3,500 สองเวลาก็ 7,000
3,500 ครับผม มีรถมารับต้องรับ
เพราะรถที่วัดไปเสร็จ
ในเฉพาะจังหวัดอ่างทองก่อนนะครับถ้าไกลกว่านั้น
เอาไป ก็ ไกลๆแค่ว่ากัน
ถ้าใกล้ไกลอีกราคาหนึ่งนะครับสำหรับไอ้คนที่เป็นบอกว่าอะไรนะ จะเอาราคา 3,500 ไม่ได้นะครับดูค่าน้ำมันด้วยมีกี่คนครับอาจารย์หรือเต็มวง
ก็เป็นวงเต็มวงอะจ้ะ
เต็มวงนะครับเป็น
10 กว่าคน 10 กว่าคน
หลวงพ่อฝึก หลวงพ่อฝึกไว้หรือโรงเรียนฝึก
ก็โรงเรียนฝึกเราสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์เครื่องเสียงเครื่องปี่พาทย์เวทีอะไรต่างๆเราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายหมดแต่โรงเรียนจะมีครูนาฏศิลป์มาสอน
ครับ
ครูนาฏศิลป์มาคนหนึ่งมาฝึกสอน
ครับ นี่นะครับมีนางรำไปเสร็จสับเรียบร้อย
นั่งรำหาพิเศษ
อ๋อนางรำให้เขาหามาเอง
เรามาติดต่อเราเดี๋ยวเราหามาให้แต่ถ้าคนละราคากันนะกับ 3,500 เราคนละราคากันนะ
ครับผมถ้ามีนางรำด้วยเท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม่เราก็ไม่ได้ไม่รู้ซะด้วยสิ
ครับผมถ้าใครสนใจก็
ต้องไปคุยกับหัวหน้าวง
ครับผม ก่อนจบคลิปนี้ครับอาจารย์ครับให้พรนิดหนึ่งครับ
ให้พรญาติโยมเหรอ
ครับผม
โออภิวาทนาสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏชันติอายุวันโนสุขังพรัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยเดชะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและอำนาจบุญบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอิริยาบถปางจับยามสมตาและอำนาจบุญบารมีที่อาตมาได้บำเพ็ญบารมีความดีมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงกระบัดนี้ขอจงอำนวยอวยพรให้โยมนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญจงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยปราศจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนาของท่านทั้งหลายนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ
กราบนมัสการครับผม
อาเจริญพร